ทุกคนก๋วยเตี๋ยวหลอดดูสิหน้าตาน่าทานมากเลย เป็นร้านเล่าคุงกี่ขาหมูทุกคน แต่รู้ป่ะว่าทำไม โคตรอร่อยดูพริกน้ำส้มสิกระเทียมพร้อมครบนี่คืออร่อยมากกินข้าวหมดไปแล้วสองจานทุกคนไม่ได้เจอเพื่อนด้วย เพื่อนเป็นขาประจำที่นี่แล้วนางก็ยิ่ง confirm ว่าคือนางจะเป็นแบบคอก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่เราอะหาร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดยากมากเพิ่งมาเจอร้านนะขาหมูที่เล่าคุงกี่ที่นี่ฉันกรี๊ดมากแล้วก็มาชวนนางก็กินไปแล้วค่ะนางต้องกลับไปทำงานต่อแล้วก็อันนี้คืออันนี้เรากินแล้ว confirm ว่าขาหมูกะเพราอ่ะเข้มข้นเข้มข้นอร่อยโคตรแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรากินขาหมูอ่าเรากินในนี้นะก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่เราพูดนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแบบรีบกินค่ะเดี๋ยวคนจะมาเยอะไงเราก็จะได้ไม่กล้าพูดอีกเกรงใจเขานี่ค่ะทุกคนอร่อยมากตายตายตายทำไมเราโชคดีอย่างนี้เจอร้านดีๆก็ต้องบอกต่อไม่เห็นแก่ตัวก็ต้องแชร์ให้โลกรู้เดี๋ยวก่อนนะก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดข้าวซอยข้าวยำเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามา my favorite เลยทุกคนแล้วก็จริงๆก๋วยเตี๋ยวหลอดมันต้องมีพริกน้ำส้มไงแต่เราใช้รูปแบบขาหมูใช่ไหมล่ะอ่าพริกน้ำส้มเยอะๆค่ะเราชอบอะไรที่เปรี้ยวๆหน่อยเพราะว่าตรงกับชีวิตของเราค่ะไม่รู้แหละคนอื่นจะชอบรสชาติธรรมชาติไม่ต้องใส่อะไรมากหรือจะพริกน้ำส้มเบาๆก็หน่อยก็ยิ่งจากดูทีขาหมูแบบเน้นๆเลยทุกคนจ้ะนี่ค่ะหมายถึงเนื้อหมูนะฮะในก๋วยเตี๋ยวหลอดทุกคนเห็นหน้าก็กรี๊ดแล้วทุกคนหาทานยากนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยจริงไหมนะฮะทุกคนนี่ฮะอยู่ตรงนาคนิวาสสี่เลยตรงข้ามกับนาคนิวาสสี่แต่ว่าอยู่ตรงต้นซอยนาคนิวาสสิบสามฮะร้านเล่าคุงกี่เดินตรงออกมาจากเดอะวิลล่าเจ็ดสิบเอ็ดทุกคนแล้วอยากจะบอกนะเราเจออะไรดีๆเราบอกต่อเป็นคนที่แบบเสพติดความดีงามไปแล้วร้านไหนดีถึงจะได้ออกช่องของเราถึงแม้ช่องของเราจะไม่ติดตามเป็นแสนคนนะฉะนั้นอย่ามองที่ปริมาณฮะเรามองที่คนติดตามที่คุณภาพสองสองสามพันคนเนี่ยกว่าจะเพิ่มได้มาจากคนที่แบบจิตใจดีงามระหว่างเดินทางเราเจอกันก็แอดเราเป็นเพื่อนติดตามช่องของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราสัญญานะว่าจะเอาอะไรดีๆมาฝากเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปไหนดีอาจจะไปเอ่อรีวิวไปทำหลักสูตรที่ปากช่องไหมเดี๋ยวต้องมาตามกันหรือจะที่ไหนดีหรือจะไปทะเลประมาณอย่างเงี้ยทุกคนต้องมาลุ้นกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวขอทานก่อนได้ไหมเอาแต่พูดก๋วยเตี๋ยวหลอดนะก๋วยเตี๋ยวหลอดทุกคนนี่ดูสิหน้าตาอือหืออือหืออืมอืมอืมหนึ่งเดียวฮะอืมอร่อยมากทุกคนเข้มข้นไม่เค็มนะฮะแล้วก็มีความเป็นเขาเรียกว่ากลมกล่อมแต่เราชอบเปรี้ยวฮะก๋วยเตี๋ยวหลอดเราต้องเปรี้ยวแล้วก็ดูเนื้อสิสามชั้นแบบหนักๆฮะ ทุกคน ไม่ผิดหวัง นาคนิวาสสี่เยื้องๆกับที่ทำการเขตลาดพร้าวทุกคน อย่างที่บอก เคยไปตรังใช่ไหมไปพักที่ณทับเที่ยงรีสอร์ททุกคนโรงแรมดีมากบริการดีเลิศเดินไปก็จะเจอเอาขาหมูย่าง ขาหมูย่างตรังเลยฮะตรังขาหมูย่างเป็นแบบอาหารเช้านั่นก็อร่อยฮะ เราไปที่ไหนเราจะเจอแต่ของอร่อยเราก็จะมาฝากหรือข้าวซอยที่ตรังข้าวซอยแอดชุมพรไปพักที่ชุมพรการ์เด้นไปพักที่รีสอร์ทคลองสวนพลูเอสเทียหลายๆที่เราจะบอกต่อจนไม่หยุดจนทุกวันนี้ฮะเพราะเราไม่เคยลืมเส้นทางที่เราไปอร่อยไปแซ่บนะฮะอย่างที่นี่อ่ะรถไฟ รถเอ่อรถเมล์สายหนึ่งห้าหกฮะนี่ฮะรามอินทราสตรีวิทยาสองเจ็ดตัดผ่านเลยตรงนี้ฮะใครนั่งรถเมล์มาทานจอดตรงหน้าร้านเลยทุกคนอือ อืม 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 อร่อยมากทุกคน อร่อยอร่อย อร่อยแล้ว ไม่ธรรมดานะ ที่นี่มีทั้งขาหมู กะเพราขาหมูหมั่นโถก็มี ข้าวหมูทอดกะเพราก็มีค่ะทุกคน นะฮะ อืม ดูเมนูเขาสักหน่อยไหม อ๋อตามนี้เลยทุกคนนี่ไง เพียบเลยคากงคากินะฮะ อืมไส้พะโล้ก็มีฮะ คาจักคากิรู้จักไหมคาจักต้มแซ่บซี่โครงหมูก็มานะฮะทุกคนนี่ฮะ ขนมจีบซาลาเปาก็มีนะฮะทุกคนนี่ฮะร้านเนี่ยมันจะมีลูกค้าไรเดอร์ take away ตลอดฮะ อืมดูสิ อืมสุดยอดฉันจะกรี๊ดฮะ อืมดูสิ มีความเป็นกุ้งฮะ อืมหอมอะมันมีความหอม เขาเรียกว่าอะไรหอมเครื่องที่มันปรุงเป็นความเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดซีอิ๊ว ดำที่มัน ผสมกลมกล่อมมาทุกคนอร่อยมาก เต้าหู้ก็แบบหนึบๆเลยนะ อืม เส้นก็กำลังดีทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวกันนะ อืม อืม อืมสุดยอดทุกคนสาบาน น้ำจิ้มไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวเลย ถูกใจมากมันจะทำให้กลมกล่อมไม่เปรี้ยวจนเกินไปแต่มันไม่ใช่แบบ เจือจางอะดูสิเห็นไหมบดจนละเอียดแล้วพริกเหลืองอะ ดูออกเลยว่านี่คือเขาเรียกว่าอะไร เอาแต่ของดีๆมาใส่อะ คุณภาพไงฮะดูสิ อือหือ อือหือ อืม อืมทุกคน ดูสิ ตั้งแต่มาเนี่ย ไรเดอร์เข้าตลอดเลยฮะ หรือใครมาไม่ถูก search หานะฮะใน Google เลยหาเล่าคุงกี่ขาหมูเล่าคุงกี่นาคนิวาสสิบสามซอยเยื้องกับเดอะวิลล่าเจ็ดสิบเอ็ดนาคนิวาสสี่โอ้โหที่พักเลิศของกินก็แบบเนี่ยหาข้ามฝั่งมาทานอย่างนี้เลยทุกคน อ่าและหลาย อี พี ต้องช่วยกันติดตามทุกคน เราจะลงอะไรแต่ดีๆให้กันนะทุกคนนะฉะนั้นจึงบอกว่าเข้ามาดูตลอดได้เลยฮะ เข้ามาดูได้ว่าวันนี้วันนั้นจะลงคลิปเก่าคลิปใหม่นะฮะบางทีเราลงคลิปเก่าของเดือนที่แล้วก็มีนะ ยอดวิวปังก็มี โฆษณามาเข้าทีหลังก็มีฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งแบบอุ้ย ทำไมมาลงซ้ำเพราะเราต้องการจะล่อโฆษณาว่าเดือนที่แล้วเราไปไหน เรายังอยู่ในความทรงจำทุกคนเข้าใจไหมฮะอ่ะป้อนฮะทุกคน อืม